ประวัติรถสไตรเกอร์ ยานเกราะล้อยางอเนกประสงค์ รถสไตรเกอร์ Stryker เป็นยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ความคล่องตัวสูงและมีความสามารถในการปฏิบัติการในหลากหลายภารกิจ ทั้งการลำเลียงกำลังพลการสนับสนุนยิงและการลาดตระเวนยานพาหนะชนิดนี้ได้รับการพัฒนาโดย General Dynamics Land System และปัจจุบันใช้งานโดยกองทัพบกสหรัฐอเมริกาและกองทัพบกไทย จุดเด่นของรถสไตรเกอร์ ความคล่องตัวสูง ด้วยระบบขับเคลื่อน แปด ล้อทำให้สไตรเกอร์สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วทั้งบนถนนและนอกถนน ความสามารถในการปฏิบัติการหลากหลาย มีการพัฒนายานสไตรเกอร์ให้มีหลายรุ่น เพื่อรองรับภารกิจที่แตกต่างกัน เช่นรุ่นลำเลียงพลรุ่นปืนใหญ่รุ่นต่อสู้อากาศยาน เกราะป้องกัน แม้จะเป็นยานเกราะล้อยาง แต่สไตรเกอร์ก็มีเกราะป้องกันที่สามารถป้องกันภัยคุกคามจากอาวุธขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิด อาวุธ สไตรเกอร์สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด เช่นปืนกลปืนใหญ่และขีปนาวุธ ประวัติการใช้งาน กองทัพบกสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาเป็นผู้พัฒนายานสไตรเกอร์และนำไปใช้งานเป็นครั้งแรกในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน โดยใช้ในการปฏิบัติการในอิรักและอัฟกานิสถาน กองทัพบกไทย ไทยเป็นประเทศแรกนอกสหรัฐอเมริกาที่จัดซื้อรถสไตรเกอร์มาประจำการ โดยนำมาใช้ในการเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการของกองทัพ รถสไตรเกอร์ในประเทศไทย กองทัพบกไทยได้นำรถสไตรเกอร์มาประจำการในหน่วยทหารราบ โดยใช้ในการปฏิบัติการลาดตระเวนและการสนับสนุนกำลังพล นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและภารกิจของกองทัพบกไทย สรุป รถสไตรเกอร์เป็นยานเกราะล้อยางที่มีความสำคัญต่อกองทัพหลายประเทศทั่วโลก ด้วยความคล่องตัวสูงและความสามารถในการปฏิบัติการหลากหลาย ทำให้สไตรเกอร์เป็นยานพาหนะที่เหมาะสำหรับการปฏิบัติการในสมรภูมิสมัยใหม่ บทบาทของรถสไตรเกอร์ในการปฏิบัติการทางทหาร รถสไตรเกอร์ Stryker เป็นยานเกราะล้อยางที่ออกแบบมาเพื่อให้การสนับสนุนกำลังพลทหารราบในการปฏิบัติการทางทหารหลากหลายรูปแบบ ทั้งการโจมตีการลาดตระเวนและการขนส่งกำลังพลและอาวุธด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นหลายประการ ทำให้รถสไตรเกอร์กลายเป็นยานพาหนะที่สำคัญในกองทัพหลายประเทศทั่วโลก คุณสมบัติเด่นของรถสไตรเกอร์ ความคล่องตัวสูง ด้วยระบบขับเคลื่อน แปด ล้อทำให้รถสไตรเกอร์มีความคล่องตัวสูง สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วทั้งบนถนนและนอกถนน การป้องกัน รถสไตรเกอร์มีเกราะป้องกันที่สามารถป้องกันภัยคุกคามจากอาวุธขนาดเล็กและเศษสะเก็ดระเบิด อาวุธหลากหลาย สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท เช่นปืนกล ปืนต่อสู้อากาศยาน และขีปนาวุธทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ที่แตกต่างกันได้ ความสามารถในการขนส่ง สามารถบรรทุกกำลังพลและอาวุธได้จำนวนมาก ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายกำลังพลและอาวุธเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็ว ความสามารถในการปรับเปลี่ยน สามารถปรับเปลี่ยนอุปกรณ์และอาวุธที่ติดตั้งได้ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย บทบาทในการปฏิบัติการทางทหาร การลาดตระเวน รถสไตรเกอร์สามารถใช้ในการลาดตระเวนเพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวสารของศัตรู การขนส่งกำลังพล สามารถใช้ในการขนส่งกำลังพลเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการและอพยพกำลังพลที่บาดเจ็บออกมาจากพื้นที่ปฏิบัติการ การสนับสนุนการยิง สามารถใช้ในการสนับสนุนการยิงของกำลังพลทหารราบ การปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย สามารถใช้ในการปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายในพื้นที่เมือง การปฏิบัติการรักษาสันติภาพ สามารถใช้ในการปฏิบัติการรักษาสันติภาพในพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง ตัวอย่างการใช้งานรถสไตรเกอร์ กองทัพสหรัฐใช้รถสไตรเกอร์ในการปฏิบัติการในอิรักและอัฟกานิสถาน กองทัพไทยได้รับมอบรถสไตรเกอร์เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหาร รถสไตรเกอร์เป็นยานพาหนะที่สำคัญในการปฏิบัติการทางทหารสมัยใหม่ ด้วยความคล่องตัวสูงการป้องกันที่ดีและความสามารถในการปรับเปลี่ยน ทำให้รถสไตรเกอร์สามารถตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพได้อย่างหลากหลาย